สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ ไม่ได้พบกันนานหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าส้มมัววุ่นอยู่กับการทำขนมออกขายนะคะ ตามที่ในช่องของส้มนะคะจะเห็นความเคลื่อนไหวของส้มนะคะว่าในช่วงแรกๆส้มหัดทำขนมด้วยการทำสูตรนึ่งบ้างฝาอบลมร้อนบ้างนะคะ หม้อหุงข้าวบ้างนะคะทำไปทำมานะคะส้มก็มีความชอบจนได้ไปซื้อเตาอบไฟฟ้ามาเครื่องหนึ่งนะคะ ก็จะมีคลิปรีวิวที่ส้มไปซื้อเตาอบไฟฟ้ามาอยู่นะคะ จากนั้นส้มก็หัดทำแล้วมีสูตรหนึ่งซึ่งมันเป็นสูตรทำเค้กกล้วยหอมที่อร่อยมาก ส้มจึงทำขายนะคะ ตอนนี้ส้มก็อบขนมแล้วก็แพ็คขนมนะคะ ส้มนำไปขายเป็นรายได้เสริมที่ทำงานนะคะ ถุงนี้ 20 บาทนะคะ ส้มใส่เป็น 4 ลูกค่ะ วันนี้นะคะ ส้มทำเยอะเลยนะคะ สูตรหนึ่งจะได้ประมาณ 12 ลูกนะคะ วันนี้ส้มปั่นขนมครั้งเดียวเลยเป็น 8 สูตรนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ว่าทำครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ควรที่จะได้ปริมาณขนมที่เยอะพอสมควรเพื่อให้คุ้มค่านะคะนำไปขายที่ทำงานนะคะ แล้วก็ไปฝากขายตามร้านขายของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขายของชำได้นะคะ เวลาที่ส้มไปฝากขายที่ร้านต่างๆ ก็จะเป็น 6 ถุง แต่ว่าเก็บเงินกับร้านแค่ 5 ถุงนะคะ ประมาณว่า 6 ฟรี 1 นะคะ ก็จะได้ที่ 100 บาท ร้านก็จะได้ 20 บาทนั่นเองนำไปขายที่ทำงานก็ได้รับผลตอบรับที่ดีพอสมควรนะคะ เพื่อนๆก็ช่วยอุดหนุนด้วยค่ะ ถุงละ 20 บาทในทุกๆเช้า วันหนึ่งส้มจะนำไปประมาณ 25 ถุงถึง 40 ถุงนะคะ ในวันที่ 40 ถุงก็คือมีคนสั่งนะคะ ก็เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่กำลังตกงานอยู่หรือว่าหาเงินเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอย่ามองข้ามอาชีพทำขนมเบเกอรี่นะคะ เมนูแรกเลยที่ว่ามือใหม่หัดทำเบเกอรี่ต้องทำก็คือเค้กกล้วยหอมนั่นเอง นี่เลยค่ะเป็นการทำเค้กกล้วยหอม 8 สูตรในครั้งเดียวกัน ครั้งแรกของส้มนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มองหาสูตรอยู่ที่ทำขายได้แล้วก็อร่อยด้วยการันตีโดยลูกค้าที่ซื้อประจำกับส้มเลยนะคะ สายบุญก็จะนำไปใส่บาตรนะคะ เพื่อนๆที่ทำงาน อุดหนุนวันละ 5 ถุงทุกๆวันขอบพระคุณมากๆเลย นี่เลยค่ะเป็นวิธีทำเค้กกล้วยหอม สูตรที่สามารถทำขายได้อร่อยด้วย ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ และวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำและขั้นตอนการทำเค้กกล้วยหอม 8 สูตรพร้อมๆกัน เราก็จะมาดูกันว่าเค้กกล้วยหอม 8 สูตรนี้จะได้ขนมออกมากี่ชิ้นนะคะ เริ่มเลยค่ะ เราจะปั่นน้ำตาลแล้วก็ไข่นะคะ เข้าด้วยกัน ปั่นประมาณ 7 นาทีค่ะ ปั่นจนสีเข้าอ่อนลงนะคะ สีก็จะเป็นออกขาวๆข้น แล้วก็ขึ้นเป็น 2 เท่าจากเดิมค่ะ ใช้เวลาเมื่อยหน่อยนะคะ ถ้าใช้ตะกร้ออาจจะเกิดความร้อนตะกร้อมือนะคะ เราก็อาจจะมี 2 เครื่องนะคะ ส้มมี 2 เครื่องนะคะ ตีสลับเพราะว่ามันใช้เวลานานแล้วเครื่องมันจะร้อนค่ะ นี่เลยจนเป็นสีครีมข้นๆแบบนี้เลยค่ะ อัตราส่วนผสมเดี๋ยวส้มทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงสามเหลี่ยมเพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลย เมื่อได้ที่แล้วเราจะเติมแป้ง ปริมาณในคลิปมากพอสมควรเนื่องจากเพิ่มขึ้นจากสูตรปกตินะคะ เป็น 8 เท่า เรียกได้ว่า 8 สูตรนั่นเอง สูตรหนึ่งทำได้ประมาณถ้าตักแบบเต็มๆเยอะๆก็จะ 10 ชิ้น หรือว่าตักปริมาณลดลงนิดนึงก็จะได้ 12 ชิ้นค่ะ 12 ก็คูณ 8 เข้าไปนะคะ ส้มขายถุงหนึ่งมี 4 ชิ้นนะคะ ถุงละ 20 บาท ใช้ตะกร้อมือ ในการคนแป้งให้เข้ากันก่อนที่เราจะใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ เพื่อช่วยเครื่องนะคะ ถ้าเราปั่นแป้งเลยตอนนี้โดยใช้ตะกร้อไฟฟ้าอาจจะทำให้แป้งฟุ้งแล้วก็ตะกร้อไฟฟ้าก็ทำงานหนัก นี่เลยคนให้เข้ากันก่อนค่ะ สูตรนี้ส้มแนะนำจริงๆนะคะ เพื่อนๆมือใหม่หัดทำเบเกอรี่ หัดทำเค้กกล้วยหอม ใช้สูตรนี้เลย ทำกินอร่อย ทำขายก็ได้ แต่จะต้องพักแป้งนะคะ พักแป้งอย่างน้อย 1 ชั่วโมง พักข้ามคืนยิ่งดีค่ะ ยิ่งอร่อย เนื้อแป้งยิ่งอิ่มตัวยิ่งฟู นี่เลยใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีต่อ ช่วงนี้ส้มจะตีแป้งให้เข้ากับส่วนผสมของไข่และน้ำตาลเมื่อสักครู่ ใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีค่ะ มันจะเพิ่มจากสูตร ที่1สูตรนะคะ ขึ้นมาใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่าส้มคิดว่าปริมาณมันเยอะนะคะ ถ้าใช้เวลาตามสูตรปกติก็อาจจะไม่ทั่วถึงกัน ก็เลยเพิ่มเวลาขึ้นมานิดนึง ในขั้นตอนนี้จะประมาณ 5-6 นาทีค่ะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อได้ที่แล้ว เราก็จะปาดขอบอ่างนะคะ ขอบอ่างปาดตลอดนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตามช่องให้กับส้มนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ จากนั้นเติมกล้วยค่ะ กล้วยส้มนำไปบดใส่โถปั่นเครื่องปั่นนะคะ เป็นกล้วยแล้วก็นมสดค่ะ ใช้นมสดหรือนมข้นจืดนะคะ ได้ค่ะ ปั่น เพราะว่าถ้าเรามาบดมือมันละเอียดยากค่ะ ส้มใช้แบบปั่นใส่เครื่องปั่นเลย จากนั้นตีต่อนะคะ ให้เข้ากันดี ช่วงนี้ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีค่ะ ตีกล้วย ปั่น นมสดให้เข้ากับส่วนผสมของแป้ง ตีไปจนเข้ากันดีค่ะ ใช้เวลา 3 นาที ครบเวลาแล้วก็ปาดขอบอ่าง จากนั้นเราจะทยอยใส่น้ำมันพืชลงไป ทยอยใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ตีจน หมดริ้วน้ำมัน ก็คือส่วนผสมของน้ำมันเข้ากันดีกับส่วนของตัว ครีมเค้กนั่นเอง น่าจะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีเช่นเดียวกันค่ะ ตะกร้อไฟฟ้า ตีมือนะคะ ส้มมี2เครื่องเปลี่ยนกันค่ะ เพื่อไม่ให้ทำงานหนักเกินไปแล้วเกิดความร้อน เติมกลิ่นวานิลาได้ค่ะ เพื่อ เพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวไข่ จากนั้นเราจะตีสุดท้ายนะคะ เป็นการรีเช็คทุกอย่างให้เข้ากันดีอีก1นาที เสร็จแล้วค่ะ เราจะปาดอ่าง ให้ตรงขอบๆนะคะ เข้ากันดี จากนั้นเราจะพักแป้งไว้ 1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยค่ะ เมื่อแป้งของเราใกล้ๆจะได้ที่เราก็จะไปวอร์มเตาเลยนะคะ ใช้ไฟในการอบที่ 200 องศา แล้วก็ใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีค่ะ ไฟบนล่างเปิดพัดลมด้วยค่ะ หาฝามาปิดนะคะ จะนำไปพักในตู้เย็นก็ได้ พักนอกตู้เย็นก็ได้ ส้มบอกขั้นตอนทุกขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างไม่มีกักเลยนะคะนำไปขายได้จริงๆสูตรนี้และทำตามสูตรนี้นะคะ เป๊ะๆเลย นี่เลยค่ะเนื้อครีมเนื้อเค้กที่พักไว้ครบ 1 ชั่วโมง จากนั้นเราจะมาหยอดลงพิมพ์ ส้มใช้เป็นกระดาษจีบเส้นผ่าศูนย์กลางถ้วยที่ประมาณ 3.8 นะคะ หรือว่าเป็นเบอร์ 2616 นั่นเอง ถ้า 3219 มันจะใหญ่เกินไป ถ้าใช้พิมพ์ 3219 จะขายที่ลูกละ 10 บาทนะคะ แต่ว่าตัว 2616 ส้มใส่เป็น 4 ลูกแล้วก็ไม่ได้ใส่เต็มมากนะคะ ไม่เอานูนมากเพราะว่ามันจะเม็ดใหญ่แล้ว จะทำให้ถ้าเราขาย 20 บาท มันจะได้กำไรน้อยเกินไปค่ะ นี่เลยอบสุกแล้ว ทยอยอบไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนหน้าขนมนะคะ ส้มใช้เป็นลูกเกด ลูกเกดนำไปแช่น้ำก่อนให้นิ่ม โรยเป็นงาขาวงาดำได้ โรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์สไลด์ได้นะคะ ตามชอบเลย นี่เลย อบออกมาแล้วหอมฟุ้งมาก ก่อนที่จะนำไปแพ็คถุงจะต้องปล่อยให้เย็นสนิทนะคะ จะได้ไม่เกิดฟองอากาศหรือว่าเกิดอากาศขึ้นในถุงขนมเรานะคะ นี่เลยค่ะ หอมหอมเค้กสูตรนี้ทำขายได้จริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ